วันนี้เรามาที่วัดไพรพัฒนานะคะ ได้เห็นน้ำพุนะคะ ก็ทำบุญก็เหมือนน้ำพุนะคะ มีขึ้น เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
วันนี้เราก็มาวัดไพรพัฒนานะคะ แต่ว่าคนเยอะมากนะคะ รออกันตรงบันได เยอะเลยนะคะ ก็เดินทางมาจากทางนั้นนะคะ แล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียน ไหว้รูปหล่อหลวงปู่เสร็จแล้วนะคะ ก็ว่าจะขึ้นมากราบสรีระท่านนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากนะคะ อ่า นี่นะคะแม่ลีนั่งรอ มานั่งหินอ่อนอย่างสบายเลยนะคะนะ คนเยอะนะคะ ต้องใส่หน้ากากนะคะ
ที่วัดไพรพัฒนาก็มีสวนหย่อมนะคะ เยอะแยะเลย ตรงนี้ก็มุมสวยมากค่ะ เราไปเสี่ยงเซียมซีกันนะคะ ที่แม่ตะเคียนทองค่ะ
ระหว่างรอนะคะ รอไปนมัสการนะคะแม่ลีก็จะไปเสี่ยงเซียมซีนะคะที่เจ้าแม่ตะเคียนทองในบริเวณวัดไผ่พัฒนานะคะ ไปตรงไหนก็จะเสี่ยงเซียมซีตลอดนะคะ เย็นสบายจริงๆค่ะ
นี่ค่ะ มุมเสี่ยงโชคนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนทองให้โชคค่ะ วันนี้วันที่สิบห้าแล้ว พรุ่งนี้ก็จะออกนะคะ เราก็จะไปขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะ
ที่วัดไผ่พัฒนา
ค่ะ วัดไพรพัฒนาค่ะ
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ วัดไผ่พัฒนานะคะ ก็มีผู้คนมามากพอสมควรนะคะ
ตรงนี้เป็นที่เสี่ยงโชคนะคะ วันที่สิบหกนะคะ เจ้าแม่มารี
วันนี้น้องกิ่งมาด้วยนะคะ จะให้น้องกิ่งเสี่ยงทายนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรนะคะคนเยอะนะคะ น้องกิ่งหามุมนั่งไม่ได้เลยนะคะ น้องเก่งกำลังเสี่ยงทายนะคะ ได้แล้วค่ะ เลขอะไรคะ
สองเจ็ด
อ่าน้องเก่งเสี่ยงทายได้สองเจ็ดนะคะ แต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราถามพี่คนนี้นะคะ ไม่เอานะคะ หล่นหลายใบเลย ได้เลขสองนะคะ
เลขสอง
ตัวเดียว คนเยอะนะเสี่ยงนานก็ไม่ได้นะคะ อ่านี่ค่ะ มีการทาแป้งเจ้าแม่ด้วยนะคะ เห็นเลขอะไรคะ
ไม่เห็น
ไม่ อ่า อ่า ทาแป้งนะคะ บางจุดก็จะมีการทาแป้งนะคะ ทาแป้งเสี่ยงทายนะคะ
อันนี้มันไกลนะ
อืม
อ่า แต่อันนี้ใช่ไหม
ไหนเห็นเป็นเลขเจ็ด อ่า
อืมมัน
แต่ก็เหมือนสามอยู่
อืม
อืม
เป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่มากเลยนะคะสองต้นเนี่ย อืมคนก็จะมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็ใครมีโชคก็จะได้นะคะ อ่าแม่ลีชี้ให้ดูนะคะ
นี่เลขเจ็ดนะคะ ไหนตรงไหน นี่นี่เห็นไหมอืม นี่เลขเจ็ดนี่ นี่ค่ะ
บอกว่าชี้ไปแล้วขนลุกนะคะ
นี่ค่ะขนลุกจริง อ่านางตะเคียน ทักทายแล้ว ลุกแล้วลุกนี่
เป็นผู้มี จิตสัมผัสนะคะ
ญาณ สัมผัสได้ค่ะ เนี่ยเลขสาม เดี๋ยว นี่
เจ็ดชัดมากนะคะ
ชัดมากค่ะ
เจ็ดนะหนึ่งตัวแล้วนะคะตอนนี้หาอีกหนึ่งตัวนะคะ
แม่นเพราะตอนนี้มันคล้ายๆเลขสามเลยเบิ่งดี
สามค่ะสาม
อืม
ๆใช่ไหม
เจ็ดท่านนี้ได้สามนะคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะเนี่ยนั่งรอนะคะ อ่าผู้คนก็ทยอยมามากมายเลยนะคะ ค่ะ